เดี๋ยวเดี๋ยวผมเชิญมาเชิญไปนะครับนะ
ครับ
ฝากพี่ๆเพื่อนๆติดตามช่องน้าสอบรรลัยการช่างด้วยนะครับผม
สวัสดีครับผม FC ครับท่านผู้ชมทั้งหลายนะฮะวันนี้ผมจะมาแข่งฟุตบอลอ่า FC Mobile นะครับกับกับน้องมาวินครอบครัวตัววอนะครับ วันนี้สองขอเป็นสี่แมตช์สองแมตช์ผมแล้วก็สองแมตช์ลูกสาวนะครับ ให้ลูกสาวเล่นด้วยนะ <laughs> ไว้ผมซื้อตัวมาใหม่นะครับ ให้ดูอ่าโอเคมาแล้วคำเชิญมาแล้วนะครับ ผมได้ซื้อประตูมาใหม่นะครับปีเตอร์เช็ค
โอ้สุดยอดเลย
โอ้ย
มามามา
ขอดูครับนะว่าปีเตอร์เช็คกับมาร์ติเนสใครจะเหนียวกว่ากัน
เออที่แรกอยากอยากได้บุฟฟอนแต่เงินไม่ถึง <laughs> แพงแพงมาก
บุฟฟอนแพงครับนะ
ขายขายนักเตะเท่าไหร่ก็ไม่ได้ไม่ได้
ร่างเขียว
อยากได้บุฟฟอนมาก ก็เลยซื้อ <laughs> เงินไม่ถึงก็เลยซื้อปีเตอร์เช็คโอ้ คุณด่าโอ้ตัวเต่งๆเลย <laughs> ของผมนี่ตัวกากาก
เออ ค่อยๆปรับทีมไปครับนะนะสอ
เออสายฟรีสายฟรีครับ ตอนนี้มาครับเริ่มเกม
เคฮิวเปิดมาแลมพาร์ดครับผม ซาก้าโอ้โหสวยซาก้า
เอาครับ ปิด
ซาก้า
เนต้าครับ เฮ้ เฮ้
อุ้ย
เฮ้ เนต้า
สวย
เนต้าแย่งเร็วครับ
อุ้ย
ดูนะครับ
ฟาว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 
อ้าวฟาวโอ้โห เกือบจุดโทษแน่
ไม่ใช่ยังครับ
เกือบเกือบ
เปิดไปเคฮิวมองโอ้โห
เสียบอลครับเสียไป
ไป สวยซาก้าซาก้าซาก้าปั่น
โอ้โห
เรียบร้อย
กาก้า
หนึ่งศูนย์นาทีที่สิบครับซาก้า
เจอกาก้าไป
โอ้โห
ปีเตอร์เช็คเอาไม่อยู่เลยฮะเจอกาก้าไป
ดู
ลูกนี้สวยมากเลย
ซาก้าครับนะซาก้า
นอกเขตโทษด้วย
นี่ซาก้าเลี้ยงมา
อ๋อ
แล้ว ปั่นเรียบร้อย
ตะข่ายแทบขาด เอามาเอามาเอามาครับ เอ็มบัปเป้ ซีดานครับ โดคูปุ๊บ
อุ๊ย
คืนไปครับ
ไป
เจราร์ดครับ
อุ้ยเจอราร์ด
ส่งไปครับ
ดินโยโอ้สวย
โอ้โหโรนัลโดเอาไม่อยู่
เริ่มไปซาก้าซาก้าไปแลมพาร์ดสวย เคฮิวไปเฟอร์นันเดส
ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวก็มา
แล้วเคฮิว
อ๊บ
โอ้ย
ได้บอลดูครับ
โอ้โห
ซีดาน
ส่งครับโอ้โห
โอ้สวย
เอาเอาเอาโอ้โหไม่ไปผ่าน
อุ้ย สวยไป ซาก้าแลมพาร์ด แลมพาร์ดดีดอุ้ยไม่ดีดเฉย อุ้ย
เบียดไปเบียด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 ใหญ่
อุ้ย ปั่นเรียบร้อยเคฮิวลูกที่สอง
โอ้สองศูนย์แล้ว
โอ้โห
โอ้ปั่นลูกสวยนะฮะ
สองหนึ่งลูก
ปีเตอร์เช็คลอยเลยกลางอากาศนั้นเอาไม่อยู่ ไม่ไหวปีเตอร์เช็คเนี่ย
ไปซีดาน โอเค
สายมีครับกลาง
ไป อุ้ย โอ้อุ้ย
ปึ๊บ
อุ้ย จิ้มไม่โดนโอ้โห
เสียบไปครับโอ้โหไม่ผ่าน
โอเค หลังผมเหนียว ผมเล่นเอาสวยแลมพาร์ดโดนนะ
โอ้โห ทิ้งห่างเลย
นะนะ โดนนะ
ไม่เอาไม่อยู่
อุ้ย
ปุ๊บ
ลูกโทษลูกโทษเรียบร้อย
เอาโอ้โหลูกโทษ โอ้โห
เอาแล้วไงครับ
แลมพาร์ด
นิ่มๆอุ้ยอุ้ย
เอาเซฟอยู่ครับ เป็นไงล่ะ
เหนียวอ่ะ
อุ้ยโอ้ย
เหนียวน่าดูเลยอ่ะ
อุ้ยโอ้ย
เอาเอา
อื้อหือ ไม่เข้าเฉย
โรนัลโดครับ เอ็มบัปเป้ครับ
อุ้ย
ลวงไป
เอา เอาแล้วไง
เอาเอาไม่ผ่าน
โอเค
กองหลังเหนียวมากเลย
มาร์ติเนสรอ
เอา
มาร์ติเนสเลี้ยง
ปึ๊บอือหือ
และส่งไปก่อน โล่ไปโรนัลเดสดีดไปดีดดีดโอ้โห
เคลียร์ก่อนครับ เอาเอาเอาฟาวโอ้ ครึ่งแรกครับ
จบครึ่งแรกครับสองศูนย์
สองศูนย์ <laughs> เอาได้เคลียร์บอลครับ
ปาเป้มาซีดาน
เป้ครับซีดานครับ ปึ๊บ
โอเค
กลาง
เอาซีดาน
เจอลาครับ เสียบไปครับ
เจอหลาดไปไม่ได้เอา
โอ้โห
อุ้ย
เอ้าติด
โอเค ซีดานโอเค
ติด
เอา เอาแล้วไง
ยิงไกลดูครับ เอา
อุ้ยอุ้ยเอา
ยิงครับโอ้โห
โอเค มาร์ติเนสปัดได้
ไม่ผ่าน เดี๋ยวเจอลูกมุม ไอ้มุมครับมงไปโขกไป
อุ้ย
โอ้โห
โอเค
อ้าวแล้วได้เตะมุมอีกครั้งนะครับ
โอเค เอาแล้ว
ซีดานเตะไปครับ กลางไป
เป
โขกิไปครับ
ดปาเป้อุ้ย
เรียบร้อยฮะเอ็มปัปเป้ตัว
เอ้า เฮ้ย มาร์ติเนสขาตายเลย
<laughs> งงสิงง
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวดูภาพช้านะครับ
ดูซีดาน
ซีดานเปิดไปโอ้ลูกนี้สวยมากเลย
เปิด
โอ้ย
โอ้โหโอ้โห
ทำไมลึกสู้
เซฟด้วยภาษาจิต
สองหนึ่งครับสองหนึ่งนาทีที่ห้าสิบแปดครับ
ไป นันเดส ซาก้าสวย
เอาเอาหลบหลบหลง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 
อุ้ยโอ้โห อุ้ย เซฟโอ้โห เจอราร์ด
กลางมีครับ แทงไปครับโอ้โหไกลเกิน
โอเค
ตรงนี้จิ้มไก่จิ้มไก่
ไปเปิดมาร์ติเนส
ไปตั้งรับครับ
ซาก้า อุ้ย โอเค อุ้ยซาก้าสวย
โรนัลโด ตามเลยตามตามตาม
เฟอร์นันเดสขึ้นดีดโอ้โห อุ้ย โอ้โหดินโย
กลางมีครับ กลางมีซีดาน
เจอราร์ด
ซีดาน
เอาเอาแล้ว เอาแล้วเอายังไง เอายังไงโอเค
โอ้ย เจอราร์ดครับโอ้ย โรนัลโด
เอาเกือบแล้ว
ปั่นไกลไกล
ดินโยเอาปัน
จวดโอ้โห
โอเค น้าได้มุมเอ้ยไม่ใช่ผมได้เปิด
ติดติด เอ้าไม่โดนใครเลยอ๋อ
ไปอองลี สวยโอ้โห
เอาได้บอลครับ
อุ้ยแลมพาร์ด
เสียบไปครับ
ซีดาน โอเค เคลียร์ก่อน โอเค โอ้โหย
เอาเอาติดติด
โอเค โอ้ย เอา เอา เอาแล้ว
โอ
โอ้เค
ย กองหลังแน่นนี่ ไม่ผ่านเลย
อุ้ย สวย
เนต้าครับเนต้า
ขออีกลูกขออีกลูก ขออีกลูกโอ้
ก่อนเนต้า
ทันไหมทันไหมไม่ทั
โหย
<laughs> ไม่ทัน
น
อึ๊บ
อุ้ยเอา
ยิงก่อนเลย
อุ้ย
อ้วดโอ้โห
โอเค
นาทีที่เก้าสิบครับ <laughs> กลัวไม่ทัน
เคลียร์เลยละกันโอเค
โอ้ย
อีกตาหนึ่งครับนะ
เกือบเออได้ได้อีกตาหนึ่งโอ้ นาทีที่เก้าสิบไงกลัวหมดหมดเวลาก็เลยยิงก่อน
โอ้ยเกือบแล้ว
เฮ้ยลูกนี้น่าจะได้ลูกสุดท้ายเนี่ย ไม่น่าเลย
งงเลยอ่ะปั๊ปเป้มงเฉย
มาส่งมาอีก
ส่งมาแล้วครับ
แมตช์ที่สองครับแมตช์ที่สองล้างมือแก้มือเออ
มาดูกันนะครับว่าน้าสอจะแก้มือได้ไหมครับผม
<laughs>
ฝากติดตามช่องน้าสอบรรลัยการช่างด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าสอนะครับ
อยากถึงหนึ่งพันแล้วฮะ <laughs> เกือบละเกือบละ เก้าร้อยยี่สิบกว่าแล้วฮะ มาแล้วครับ
ไปติดตามไม่ถึงพันนะครับผม
ตอบรับนะครับมา แก้มือรอบแมตช์ที่สองนะครับ
ตานี้ถ้าตานี้น้าสอชนะนี่ โอ้โหน้าสอเกิดเลย
<laughs> อยากได้ ประตูบุฟฟอนกับโรนัลดินโญ่
โห บุฟฟอนพันล้านนะน้าสอ
<laughs> เออ ไปดูราคาแล้ว โอ้โหฉอย <laughs>
ซื้อผมซื้อสุดที่สามร้อยกว่าล้านเลย
ขายนักเตะกี่คนก็ยังไม่พอเลย
คุณเนส
มาครับ ครึ่งแรกครับแมตช์ที่สอง
เปิด ลำพาด อุ้ย สวย
ฮึบ
ไปซาก้า อุ้ยอุ้ย
ครับ
โอเค อุ้ย ตรงนี้ซาก้า สวย
ฮึบฮึบมาให้แล้ว
ซาก้าเผาช็อตโอ้โห
โอ้โห เสียก่อนครับ เสียเอาก่อน ไปบอลก่อนครับ เอ็มบัปเป้ไล่ตามไป
ค่อยๆเล่น โอเค ไปตรงนู้นคิมาโร่
ซีดานไล่เนเต้ไป เอ็มบัปเป้ได้ครับ
อุ้ยโอ้โหติดปะเป้
โอ้โห
เอ้ย เอา
ส่งให้ซีดานครับ
อุ้ย เอาแล้ว โอเค
โอ้โห สไลด์ไม่ทัน กลายเป็นสไลด์ดักไว้ <laughs> ไม่ทัน
ไปซาก้า สวย
เนต้าครับ
ซาก้า ไป เอาแล้ว เอาแล้ว
เปลี่ยนสลับคน
โดนไหม จะโดนไหม อุ้ย โอ้โห โอ้โหเอ้าโอ้โห
สีดานครับได้บอลอยู่เราได้ครับ แทงไปครับ โอ้โหแทงไม่ได้
โอเค
ไม่ผ่านเฉย
ไปโอ้โหเฮอร์นันเดสไม่เก็บโอเคสวย
เอาเอา
เอ้าโดนโดนแล้วนะเอ้านะโดนนะเรียบร้อยอุ้ย
ติด เอาเอา บุฟฟอนโอ้โหเอ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยปีเตอร์เช็ค
เอ้ย
เฮ้ย เหนียวแท้
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เอ้ยสมสมกับซื้อมาจริง
อุ้ยโอ้โหไม่ใช่แล้วแปลกๆแล้วเก๊
กูโคตรเหนียว
เอาเอามาโอ้โห
เกี่ยวบอลก่อน
โอ้โหปาฏิหาริย์ไม่เข้าได้ไง้อ่ะ
โอ ยสุดยอดเลยปีเตอร์เช็ค
โอ้โหยิ่งกว่ามาร์ติเนสอีก ผมซื้อมาร์ติเนสเม็ดส้มไปยังไม่เหนียวเท่านี้เลย
โอ้ยนี่ฮะ ปีเตอร์เช็คโอ้เซฟสุดยอดเลย
เกิน เอ้ยโอเค ไปอองลี สวยเคฮิลเฮอร์นันเดสเฮอร์นันโอ้ย
ไปครับ อ่า ปึ๊บโคต้าครับ โรนัลโญ่โอ้โหเพนหมดครึ่งแรกครับ
อ๋อโอเค
อ๋อ
ครึ่งแรกยังศูนย์ศูนย์
ปีเตอร์เช็คเซฟสวยมากเลย
งงเลยอะสี่ห้ารอบยังไม่เข้า
สีดานครับซ้ายมี เจราร์ด
จลาด
โรนัลโญ่ส่งกลับครับ
ไป นินโย เนต้า อุ้ยสวย
เอาติด
อุ้ย
ติดอยู่
คนนั้นอุ้ย
เจราร์ดครับส่งก่อนครับ ขวามีครับขวา
อุ้ยโอเค
โอ้โห ส่งผิด นะครับ
โอ้โห
แทงไป
อุ้ย เอาแล้วปาเป้ โอเค
หักไม่ทัน
หลังผมเหนียว หลังแน่นหลังแน่น
เหนียวเหนียวเหนียว แน่นแน่นแน่นยอมรับเลย
ซาก้าขึ้นหน่อยซาก้าขึ้นหน่อยจะดีดจะดีด ดีด ดีดไปเอาดีดไปซาก้าสวย หักหลบ หักหลบโอ้โหวินติดเนต้า
เราได้อยู่ครับโอ้
อุ้ยสวย
อะไรอ่ะ
เผาช็อต
โอ้ย
เรียบโอ้โห
ปีเตอร์เช็คอ่ะ <laughs> เซฟได้อีกครับ เดี๋ยวบอลออก
โอเคอุ้ย โอเค
อืม เอาไม่ผ่านจริงอ่ะ
โอเคสวย และปั้น
นี่ฮะ
อุ้ย
นี่ครับเซฟอีกแล้วครับโอ้โห
โอ้โหตอนผมใช้ยังไม่เหนียวเท่านี้เลย
<laughs>
ทำไมน้าใช้เหนียวจัง
ไปอัปเกรดมา <laughs> ใส่มีเท่าไหร่ใส่หมด เพิ่มแรงเพิ่มแรงกับอ่าอัพฝึกเพิ่มการฝึก
ผมผมผมไม่ได้เพิ่มแรงผมซื้อมาเม็ดส้มแบบเพิ่มแรงให้แล้วอ่ะ
อ๋อ
ก็ไม่มีมัดเคอุ้ย
ไปครับ
เอาแล้วเจอลาด
แทงครับแทง
เจอลาด เอาเอา
อื้อหือ
โอเค
ไม่ผ่าน
แบ็คเยอะ
อุ้ย โอ้เคฮิวเคฮิวดีดไป ได้ไหม
เกี่ยวบอลครับ เกี่ยว
อุ้ย โอเค ได้แน่ หรือไม่ได้
เอาเปลี่ยนตัวครับลูคูออก
จะได้ไหม ซาก้าสวยเคฮิวเคฮิวปัดโอ้โห
ปิดครับ เกี่ยวบอล
อุ้ยอุ้ยซาก้า
เอาเอา โอ้โห
โอ้ย
ลูกนี้กองหลังพลาดเลย
นาทีสุดท้าย
โอ้โห
โอ้โห
กว่าจะได้ประตู
<laughs> ลูกนี้กองหลังพลาดเลยเราเคลียร์บอลไม่ไม่ขาดไง
จอ
แทนที่จะได้ฟาวล์นั่นน่ะไม่ได้
จอ ต้องจะจอกว่าจะเข้า มา อุ้ย
ดีครับ
อุ้ย
ปึ๊บ
เอาแล้วสีดาน
โอ้โหกำลังจะส่งบอล
โอเค จบครับผม
เล่นไหม หืม ลองเล่นป่ะ <laughs> ลองเล่นไหม อ๋อจะให้ลูกสาวเล่น <laughs> เอาเอาเล่นสตาร์เอาเล่นแมตช์นึงเอาเดี๋ยวให้
เอาเล่นกับน้องสักสักตาไหมลูก
อ่าอ่า
เล่นกับลูกสาวเล่นแมตช์นึง อ่ะส่งมาเลย เพราะว่าคลิปมันแค่สิบห้านาทีอยู่
โอเค
ภาคภาคให้น้องเอ่อให้ให้พี่เนาะเออเป็นพี่พี่เออเป็นพี่
ฝากกับพี่เลยลูก
เออให้พี่เลย
พี่เบาๆมือน้องหน่อยนะ
<laughs> เออน้องเบาๆให้พี่หน่อยนะ <laughs> ให้น้องแป้งน้องแป้ง
มา
นี่น้องมาวินมาเล่นกับพี่แป้งนะครับ
อืม
พี่แป้งซีวิง
แป้งซีบิงอ่ารู้จักด้วย
ได้
อันนี้แป้งอะไรนะ
แป้งซีมี่
เออแป้งอันนี้แป้งซีมี่ อ้าว
เอือ
มาครับ อันนี้ให้แป้งซีมี่ แป้งซีมี่เล่นนะครับ
มา
ใช้ทีมของผมนะครับ
ครับ
คุยด้วยดิไม่คุยเลย ส่งจ๊ก <laughs> เออไม่เคยเล่น
ทีมเขาอย่างโหดอ่ะ
เออ ทีมพ่ออย่างต่าง <laughs> มีเอ็ม
น้าต้องไปบางบางตัวน้าใส่ตำแหน่งไม่ถูกอ่ะ
อืมอืม
น้าต้องไปจัดตำแหน่ง
ใส่มั่วไปก่อน
สวย อุ้ย เดก้าซี
เอื้อ
เอา
ดานสวย อุ้ย มาอุ้ย
เอาส่งกลับหลังมั่วแล้ว
เออ
โอโอเค
มันส่งให้หนูเองอะหนูยังไม่ได้ส่งเลย
ก็เธอเอ่อกดส่งไงกดกดยิงอ่ะ มันมีกดส่งกับกดยิง
เดี๋ยวก็ ลิก
อืม
อืม
ลิกไป ส่งไปโอ้โหติด
อ๋อติด
อุ้ย
อ่ะ
นั่น
โอเค
ไม่อันนี้ข้างบนยิงไงอันนี้ส่ง
เคลียร์ก่อน
ฮะ
ผ่าน
เคลียร์ก่อน
อ่ะเป็นไร
อ่ะพี่ด้วย
เอาทุ่ม
แล้วต่อ
เออ
ให้เจอหลาดเจอหลาด
ทุ่ม ไว้เจอราดโอเคโอ้โห
เอ้าพี่ส่งกลับหลังเพื่อ
มา อุ้ย อุ้ย
ยิงไง
เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวพี่แป้งไง
จวด เอ้
นะ
อะไรยิงเลย
ว่าไง
ไม่รู้ถ้าแพ้พี่แป้งยังก็คือ
เอาเอาส่งผิดส่งผิด พี่ไปพี่
โอเค
อ้าว
สามสี่
โอ้
เออ
กับหลัง
โหย
ปึ๊บเอายิงโอ้โหหลบเมื่อกี้เกือบได้แล้ว
อุ้ยสวย เนสไปเคฮิว
งานนี้
เรโด
ปีเตอร์เช็ค
เนตะ
เช็ค
ปึ๊บ
เอ้ย
โอเค
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปีเตอร์เช็ค เช็คได้ไหมโอ้โห ตะข่ายแทบขาด <laughs> ยิงสูงแล้ว
ลงฟ้องลงฟอม อุ้ย
เออ
ลงไปแล้วก็
เอ้ยยิงไปไหน
สวย
เธอเคลียร์ไง
อุ้ย
เธอต้องส่ง
นั่นนั่นนั่นเข้าใจแล้ว
อุ้ย อุ้ยสวย
ส่งผ่าน
อุ้ยเข้าจานจานฟาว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  เออ เนสเนส
เอากดส่งเออ
โอ้โห
เอา
โอเค
แม่นยิงลูกโดดเองอ่ะ
อย่าเพิ่ง ไม่ไม่เธอต้องกดส่ง ไม่ใช่กดเอ่อเนี่ยอันนี้
มาดู พึ่งไป อองลีสวย
ลูกกูรูไม่ใช่เธอต้อง
โอเค
อ๋อ
อุ้ย
กดผ่านเนี่ย ยิงเออส่ง
อุ้ย อุ้ย โอเค
ปึ๊บ
เอา
น่ะ
อย่าเพิ่งกดนี่ก่อนเลย
โอเค
บอลหายเออ
เล็ก
ปึ๊บ ปึ๊บ ไปผ่านแล้ว
อุ้ย
แล้วหลุดแล้ว
โอ้โห
หลุดแล้วโอ้ยเพิ่งเลิก
น้องเล่นเก่งเกิน
มันต้องเล่นเก่งเกิน <laughs> อ๋อเขาเล่น
ไม่ได้ลูกสองอ่ะ
เขาเล่นทุกวัน <laughs> เธอไม่ค่อยเล่นบอกให้เล่นไม่เล่น
หนูเล่นสนามจริง
อุ้ย
ปึ๊บ
อุ้ย
ปึ๊บเอาเอาส่งไปโอ้โหส่งกลับหลังอ่ะ
เอา เอา
ไอ้นี่มันครับ
เธอเธอเล่นเล่นมั่ว <laughs> พี่แป้งเล่นมั่ว
อุ้ย
ไม่รู้ส่งกลับหน้ากลับหลัง
ขนาดเล่นมั่วน้องวินยังยิงให้กัน
<laughs>
ขอลูกนี้เลย
น้อง น้องโมเมนต์อ่อนข้อให้หรือเปล่าเนี่ย <laughs>
น่า
เธอไม่ เธอต้องกดผิดแน่
ไม่รู้มือหนูไปมั่วๆแล้ว
เออ เอายิง
โอ้ย
ทำไม่ขึ้นไง
กดผิด
<laughs>
ไม่เป็นไรถือว่าให้ไงลูกนึง
เออได้ลูกนึงเออเอาเอาเอาเป็นกำลังใจ
น่าเอาซีดาไปจากไหน
ฮะ ซีนานซีดานอ่ะจับฉลาก
ไม่เอา
เปิดแปดกล่องเปิดกล่อง
ว่าแล้วทำไมได้
ซีนินซีดาน
ต้องร้อยหนึ่งมาเซฮิว
แลมพาร์ด
สวย
นักเตะไม่ค่อยได้ซื้อเอ่อส่วนใหญ่ก็เปิดกล่อง
บัตซาก้า
เอาหลุดแล้วหลุดแล้วหลุด
เอ้ยเอ้ยหลุดหลุดเอ๊ะ
เอาเคลียร์เคลียร์เคลียร์บอลเลย
เออ
อ่าโอเคส่ง
ไปไปไป
เอา
เอ้า
โอเค
เอาออกเหรอ
ไป
ถ้าหมดเวลาเสมอกันทำไงลูก
อ๋อ
ตั้งใจ
<laughs>
ห้าเสมอ
ครับน้าสอเล่นแพ้ครับ
เออ
โอ้
คนเล่นมั่ว
ห้าเสมอ
คนเอาหลุดแล้ว
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โห ไม่พลาด
โอ้โหต่อยคนต่อยมวยหนึ่งทีกลางแขนโอ้
อ่าสองหนึ่งแล้วแป้งสู้ๆหน่อยเลย
โอ้
ไม่ทันหรอกพ่อเดี๋ยวแค่สาม
ปึ๊บ
พ่อ
ปึ๊บปึ๊บสวย
อุ้ยสวย มันเดสหน่อยมันเดส
เอาเคลียร์ไปปึ๊บเคลียร์บอล
ไป ไป
เอาเคลียร์ไม่สุด อันนี้เคลียร์อันนี้เคลียร์บอลนะครับข้างบน
ไป ไปก่อนโอ้
อ๋อครับได้ทุ่ม
โอ้โหส่งเกิน
ชนะสองหนึ่งไม่ใช่นะ
<laughs> สองหนึ่ง
โอ้ยอุ้ย เอาสักสามหนึ่งก็ได้
มือมือโปรกับเอ่อมือสมัครเล่น ปึ๊บ
โอ้สวย
เล่นเคลียร์บอลอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไม่ใช่สองสองอ่ะ
หนูยังไม่ได้กดเลยนะเคลียร์บอลน่ะ ยิง
เอ้า
ยิง
เอา เอาจะยิงแล้วมันหันหลังกลับอ่ะ
ก็มันหันหลังอยู่ไงจะยิงได้ยังไง
อ๋อเราต้องรอเรา
อุ้ย
เออ
ต้องรอ
โอเคโอ้โห
เอาทรง
ใจร้อนไปหน่อย
เออ
เออ
โอ้
ครบเวลา เอาเอาได้เหรอ
ได้ฟาวโอ
ได้ฟาวโอ้โหหมดเวลาครับ
โอเค เรียบร้อย
สองหนึ่งสองหนึ่ง <laughs> แป้งแป้งอะไรแป้งเลยนะ
ซีมี่
แป้งซิมี่แพ้ สองหนึ่ง
ฝากติดตามช่องนะสอการช่างด้วยนะผมสออะไรกันช่างครับ
ฝากด้วยนะครับผม ก็ใครที่อยากเล่นกับลูกสาวก็ ทักมาได้เลยนะครับ เขา
โอเคผม
ยินดีเป็นคู่ซ้อมให้นะฮะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็โอเคไว้นี้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ